แอ๊กแอ๊กกันใหญ่ รับไปรี
Thank you เฮ้ยทำไมไม่ใส่อะเจ้าโลได้มา
เองก็ใส่สิ
วิ่ง
ดูไว้นะเจ้าซื้อบิว
เฮ้ยว่าใครฉันเป็นคนซื้อมานะ
สามสองหนึ่งเริ่ม
ปั่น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 ส้มโอผลใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นเจ้าชายก็ผ่านมาเห็นอู้เจ้าชายก็ผ่านมาเห็นแอบเปิดตู้เย็นกินส้มโอช้างแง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 
ช้างแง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 
โอ้ย
แล้วมันเป็นส้มโอยังไง
ปึกปึกปึกแท้ อันนี้อะไร
ส้ม
อันเนี้ย
โอ
รวมกันเป็น
ส้ม
โอจบ
แล้วหนูซื้อเสื้อมาเหรอลูกสวยดีนะเนี่ย
ใช่ครับย่าซื้อให้เจ้าของตัวหนึ่งของหนูตัวหนึ่งครับ
ซื้อให้มันมั่งอะดีแล้วเพราะมันช่วยเหลือเรามาตลอด
ครับ
อ่ะรีบเอาให้เพื่อนนะลูก
ครับย่า ของผอมตัวหนึ่งของอ้วนตัวหนึ่งฟินฟิน
เล่นแปะแข็งนะเว้ย
ไม่มีปัญหา
ลี่
เอ็งออกดำนะ
เดี๋ยวข้าออกขาว
เอ็งต้องออกดำนี่
โอเคโอเค
แปลกประหลาดเป็น เรียบร้อยชายเป็น เจ้ากระต่ายบินลงโน้น
ไหนบอกเล่นแปะแข็งไง
อ่ะก็เล่นกระต่ายแปะแข็งไง มาเร็วเจ้ากระต่ายตามมาเว้ย
ขี้โกงสิวะชายเหนื่อยแล้วนะ
พร้อมเล่นอะไรอยู่อ่ะน่าสนุกเล่นด้วยดิเฮ้ยอย่าแกล้งเพื่อนผมหยุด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 นายโดนแกล้งเหรอ ไม่ต้องห่วงผมมีเสื้อมาให้ นี่
กำลังสนุกเลยเจ้าอ้วนนางเป็ดมาเป็นมา
อ้าวเพื่อนผมนั่งนี่มาเร็ว เอาเก็บไปคนละตัวสีไหนให้เลือกโอ้สีขาว ใส่เลยนายมีบุญคุณช่วยเหลือเรา เฮ้ยข้างนี้ผมใส่ไม่เข้ามาช่วยผมหน่อย อ่ะเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
พบกับชายกายสมาร์ท
ด็อก
เฮ้ยมาร์ทอย่างเดียวไม่มีด็อก
เล่นอะไรกันอ่ะเพื่อนเอ่อแล้วเจ้าอ้วนเจ้าผอมยืนโชว์อะไรกันอ่ะ ลี่พวกมันทำอะไรกัน
มันโชว์เสื้อใหม่สะเท่เลย
เอ้าแล้วทำไมพวกเราไม่มีอ่ะนางเป็ดค้าเพื่อรักเองเปล่า
ใช่
นางเป็ดค้าเพื่อรักเองเปล่า
ใช่
ซื้อเสื้อตัวใหม่ให้หน่อยสิ
สาเหตุนี้แหละค่ะที่ไก่ออกลูกเป็นไข่
ลี่มันพูดอะไรอ่ะ
เอ็งพูดอะไรอ่ะ
แอคกันใหญ่
เล่นอะไรชวนมาเล่นอะไร
เฮ้ยเล่ เดี๋ยวเองออกกันไกลนะ เดี๋ยวข้าออกค้อน โอ้ยจะออกน้ำเกลืออะไรอ่ะค้อนโอ้ยเดี๋ยวมันก็ไม่เหมือนกันดี
เฮ้ยจะคุยกันอีกนานปะสรุปจะเล่นเกมอะไร
ไล่จับไล่จับ
เมื่อกี้มันซุบซิบอะไรกันนะคะคนดูรู้ไหมคะ
แปลกประหลาดเป็น อ่ากี้เป็นการเออเดี๋ยวเองไปนับหนึ่งถึงยี่สิบนะเดี๋ยวพวกข้าจะซ่อน
ไหนบอกวิ่งไล่จับ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
หนึ่ง สองสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
เราว่าเราโกงอะนะโอ้โหมันโกงกว่าเราอีก
เขาเรียกว่าเวรกรรมไง
ไม่ต้องพูด
เอ๊ะอยู่ไหนนะ
เพื่อนขอมามีเหรอเจนิสจะไม่จัดให้นี่อยากได้เสื้อก็ต้องได้เสื้อแถมมีชื่อด้วยนะคะ เอ๊ะพวกมันหายไปไหนกันนะ อ้าวโลลี่ไปอยู่อะไรกันข้างถังขยะ ไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะ
โอ้ยนางเป็ด
อ้าวอยู่ข้างถังขยะกันเองเหรอโป้งลี่โป้งโล
โอ้ยเจ้าโง่เองจะโวยวายทำไม
อ้าว
อู้นางเป็ดตัวเดียวเลยพาแพ้
นี่เจ้าลี่เจ้าโลข้ามีเสื้อกระดูดด้วย
โอ้ยกระดาษแล้วเองมาทำไม
ก็บอกอยากได้ไม่ใช่หรอ
อยากได้อะไร
เสื้อไงไม่ธรรมดานะเว้ยมีชื่อด้วย
รับไปรี่
Thank you เฮ้ย
รับไปโล
อูมามิ เอ็งหิวเหรอ
ส่วนกี้อยากได้ไหม
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวปฏิเสธน้ำใจ
เออเฮ้ยวันหลังพับมาตัว
ทำไมไม่ใส่อะเจ้าโลได้มา เอ็งก็ใส่สิ วิ่ง
ใส่สิเดี๋ยวเพื่อนเขาเสียน้ำใจ
เออสวยมากเลย
คือลืม
เล่นคนเดียวแบบนี้ไม่อยากมาหรอกห้องเองอะ
เอาใครใช้ให้มาคะ
ออกกำลังกายบ้างนะห้อยดูพุงตัวเองสิ
ข้ามีงอหรอกลุกเองก็เล่นสิ
รู้มากนะกินอะไรเข้าไปอ่ะกินอาหารเม็ดเหรอ
ฉันไม่ใช่ปลาทอง
เองอะปลาปากเป้ามีพิษร้ายนักนะหนูปุกกี้
นั่งรอไปเถอะสองชั่วโมงอะอย่างต่ำ
เฮ้ยสองชั่วโมงแล้วให้ข้านั่งอยู่เฉยๆเหรออุ้ยไม่มีอะไรทำเลยอยากออกกำลังกายแบบนั่งเฉยๆเว้ย
มันไม่มีหรอกนางเป็ด เปิดประตูดีดา ผิดแล้วกี้มันยังมีอยู่เว้ย
เอ็งถือถังขยะมาทำไม
ถังขยะบ้านเอ็งดิ
ตู้เย็น
เอ็งมองไง
แล้วอะไรล่ะก็บอกมาสิ
ฉันให้เธอเปิดเลย
ได้
อุ้ยได้ฉันจะบุยเลยไม่ใช่เปิดหัวฉันเปิดท่านี่
โอเค
อ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ
โอ้ยเขางอกแล้ว
คนนะไม่ใช่ต้นพลูด่าง
แน่ใจมันคือ
อะไรอ่ะโอ้ยเอ็งเอามายังไม่รู้อีกเหรอ
รู้ดิไม่งั้นยกมาได้ไง
พูดอะไรกันเยอะแยะน่ารำคาญจริงๆเลย
เมื่อกี้คุณพูดว่าจังได
เออออกกำลังกายแบบนั่งเฉยๆไง
นี่ไงนี่ไง
ปูผ้าสิ บ้านเองปูงั้นเหรอ
ปูดีๆ
เออโอเค
เสร็จแล้วก็วางลงไป
โอ้ยนี่มันขาฉัน
เล่นมุกไปหนึ่งกึบ วางลงไปอย่างมั่นคง
เป็นไงกี้มีหนาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โห เอ็งรู้เหรอ
ไม่รู้
คุณดักฉันจะสาธิตให้ดูเพราะหล่อนโง่ เอาค่ะใส่ไปในหม่องนี่ แล้วก็ปั้น ทำไมขาข้างนี้ฉันไม่เข้าอ่ะ
เอ็งก็ดูดีๆสิ โอ้ยกินอะไรเป็นอาหารเนาะ
ทำไมฉันดูเก้งๆกังๆบอกไม่ถูก
โอ้ยเก่ง
นั่นแหละโอ้ยฉันปั่นไม่เป็นเหรอเนี่ย
ๆปึกอีหลีปึกอีหลี
ฉันไม่กินน้ำตาลปึกมันแข็ง
หลบไป
น่าจะบอกฉันตั้งนานอยู่ละ
ดูไว้นะเจ้าซื้อบิว
เฮ้ยว่าใครฉันเป็นคนซื้อมานะ
ดูปั่นโฟโฟแบบนี้
อย่ามาขิง
เฮ้ยข้าไม่ใช่ขิง
แล้วเองเป็นใคร
ใบมะกรูด
โอ้โหอยู่นิ่งๆก็ลดน้ำหนักได้เล่นมั่งดีดัก
ดูปากดักกี้นะ one two three no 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 no
เอ็งกินส้มตำมาใช่ไหมเนี่ย
ก็รู้นี่ มันจะโฟลว์ลื่นๆน่ะนั่งอยู่เฉยๆฉันก็ลดน้ำหนักได้
มันเป็นจังซี่ปั่นจังซี่อุ้ยจะโดนหน้าฉันแล้ว
โอ้ยเอ็งกล้มหัวมาทำไมล่ะ
อ้วนมาถึงคุณเล่นเลยเหรอ
โอ้โหนานๆผมมาที
คุณมาทุกวัน
เฮ้ยว่าไงนะ มันมาทุกวันเลยเหรอกี้
อืม
มันเล่นห้องผมเสร็จไปต่อห้องคุณอ่ะ
โอ้โหถ้ามีไม่งอหรอกโว้ยแต่ไม่มีก็เลยงอ ผมอะมาเล่นพวกคุณจงดีใจนะ
ลา กี้นั่งอยู่เฉยไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
เดี๋ยวโทรบอกเจ้าโลเอาเครื่องออกกำลังกายแบบเจ้านอนฮัลโหลฮัลโหลอยากได้เครื่องออกกำลังกายแบบนั่งเฉยๆแล้วหุ่นดีอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวจัดให้เหรอโอเคขอบใจมาก
มีด้วยเหรอกี้ในโลกเนี้ย
มีเจ้านอนไม่อยากเอามาให้ดูเลย
จะเล่นใหญ่เพื่ออะไร
โอ๊ยช้าจริงม้อย
มาแล้วคิดถึงเจโลเจโลมาแล้ว
ไหนอะอยู่ไหนเครื่องออกกำลังกายแบบที่อยู่เฉยๆอะ ปัดทำไมโทรศัพท์
ปั่นให้มันดูเท่
เพื่อ
เออโลซื้อน้ำหวานมาให้กินหน่อยดิ
โอ้โห เจ้านี่อยู่สุขสบายใช้คนอื่นด้วย เจ้าอ้วนมานานแล้วเหรอ
เฮ้ย อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันไหนเครื่องออกกำลังกุย
กาย
เออ นั่นแหละ
พร้อมไหมเดี๋ยวเราจะมาเอ็กซ์ไซส์กัน
ไหนอุปกรณ์อะ
เฮ้ย เชื่อเจ๊
ไหนอยู่เฉยๆแล้วออกกำลังกายได้อะ
เอาพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่ม
ปั่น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 เอาอย่าเพิ่งเหนื่อยกันมาอีกรอบนึงปั่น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 อย่าเพิ่งเหนื่อย
ปั่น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  อย่าคุณดีอย่าอยู่นิ่งกันโอ้มาปั่น เอาทำไมพวกคุณไม่ปั่นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ผิดคอนเซ็ปต์บอก
ก็ถูกอยู่
แต่มันเมื่อย
ดูเจ้าอ้วนนี้น่ะ เล่นเกมยังปั่นเลย ปั่น ปั่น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 
คือลือใช่ไหมอย่างเงี้ย
มันผิดตรงไหน เราได้ขยับตูดไปไหนไหม
ก็ไม่
เราได้ลุกเดินไปไหนไหม
ก็ไม่
เออ นี่แหละเขาเรียกว่าการปั่นจักรยานแบบอยู่กับที่ เหนื่อยหน่อย แต่อร่อยแน่ ว้าย แล้วฉันผิดตรงไหน เห็นไหมเจ้าอ้วนมาสนุกอยู่คนเดียว
ปั่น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 
จบเรื่องจบราวกันไป
โอ้ยเอ็งจะพูดแป้งทำเพื่ออะไรอ่ะ
เห็นไหมมันตดเลย โอ้ยเจะอ้วนไปเลยที่อื่นไปหาข้อมูลอยู่
คุณซื้อของมาแล้ว แล้วหาข้อมูล
โอ้ยไม่ต้องยุ่งกับผม
ส้มโอ มีประโยชน์อะไร อ๋อ ขับสารพิษในร่างกายได้ ลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง และอื่นๆอีกมากมาย
ชายเล่นกัน
โอ้ยผมอ่านตอนมีแปดสิบข้อ
มีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมพูดเล่น
ใช่ไหนบอกมีของมีประโยชน์มาให้กินไง
กี้อย่าเบียดฉันดิ
หล่อนนะมาเบียดฉัน
หล่อนนะสิ
มามามานั่งนั่งนั่งฝนตกหนักได้ช่วงนี้ต้องกินส้มโอ
โหชายดูขาวเหลือชอบเลย
ส้มโอผลใหญ่ๆ แช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็น เจ้าชายก็ผ่านมาเห็นอู้เจ้าชายก็ผ่านมาเห็น แอบเปิดตู้เย็นกินส้มโอช้างแงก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 
ช้างแงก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 ช้างแงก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 
โอ้ย ผมถือจนมือสั่นแล้วน่ะ และอย่างเพลงร้องอยู่ที่ไหน ถ้าเป็นลี่อะนะถือไม่ไหวหรอก
ช้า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 หน่อยนี่ เอ็งพูดกับใคร
ช้างแงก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 ช้างแงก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 เนี่ยถือลูกเดียวมันก็จะตายแล้วให้มันถือทำเพื่ออะไร
กี้ส่งมาอีกลูกหนึ่งดิ
อยากแขนหลุดใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องฉันวางแล้ว
มากินส้มโอผมซื้อแบบที่เขาปอกมาแล้วจะได้กินง่ายๆเปิดกล่องเลยเด้อเอ้ย นี่เขาเรียกสมโอนี่สมโอนี่ อืมนี่สมโอนี่แล้วก็ไม่ใช่สมโอนั่นแล้วก็ไม่ใช่สมโอนูน
เฮ้ย อุ้ย อืมอร่อยไปแล้วครับกินแบบดิจิตอลเลย
ส้มโอมีประโยชน์มากมายนี่ ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน วิตามิน วิตามินอะไรอะ
ก็เป็นฉากกินที่ผมชอบอีกแล้วล่ะครับ สัมผัสได้ถึงรสส้มโอ
ก็มันคือส้มโอ
โอ้ยทุกคนปลูกกันนะ
ปลูกส้มโอ
เออปลูกไว้ที
นางเป็ดข้าอยากกินอะไรที่มันชุ่มคอแถวนครปฐมอ่ะ
ข้าวหลามเหรอ
โอ้ยข้าวหลามมันชุ่มคอไหมล่ะ
ลูกอมเหรอ
โอ้ยร้านขายของแถวนี้เขาก็มีไหมล่ะ
คุกกี้รันเหรอ
เออใช่เกมแถวนี้มันก็มีเฮ้ยจะบ้าเหรออยากกินส้มโออยากกินส้มโอ
โอ้ยก็บอกสิแค่นั้นแหละ
แล้วมีปัญญาซื้อไง
โหกระจอก ฮัลโหลอ้วนเอาส้มโอมากินหน่อยเดียวจบตามนั้นนะโอเค very good
โอ้ยข้าอยากกินส้มโอซื้อทำไมใบมะกรูด
ใบมะกรูดบ้านเองดิข้าบอก very good
เจ้าพวกนี้ชอบมาซิงที่ร้านเกม ได้แล้วน้องเป็ด
อะไรอ่ะ
ก็ส้มโอที่สั่งไง
ก็วางไว้สิเอ้าแล้วทำไมมันลูกเล็กจังอ่ะเพิ่งเกิดเหรอ
ใช่
อ้วนทำไมส้มโอลูกเล็กจังอ่ะมันยังไม่โตอ่ะ
เอ้ยมันโตแล้วเขากินกันอย่างนี้
ไหนดูหน่อยซิทำไมมันลูกเล็กจัง ว้ายนี่มันส้มธรรมดานี่แล้วเอาถ่านมาวางไว้ทำไมเนี่ย
มันไม่ใช่ฐาน
และมันเป็นส้มโอยังไง
ปึกปึกปึกแท้ อันนี้อะไร
ส้ม
อันเนี้ย
โอ
รวมกันเป็น
ส้มโอ
โอจบ นี่เดี๋ยวคนดูเห็นไม่ชัด ส้มบวกโอรวมกันเป็นส้มโอ ไหนๆพวกคุณก็ซื้อบือนะลุกขึ้นมานี่ พร้อมนะทำตัวให้มีประโยชน์หน่อย ตึ้ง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  I have a ส้ม I have a O อ๋อ ส้มโอ
แค่เนี้ย
ใช่
โอ้โหเสียเวลาเล่นเกมฉันหมดเลย
หูเล่นไปเด็ก
I have a ส้ม I have a O อ๋อส้มโอ อ่าเอาไปเล่น
I have a ส้ม I have a O โอโอส้ม
เฮ้ยส้มโอ
เฮ้ยฮอออกมาหาอร่อยนะ
ยังยังไม่หยุด สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
สิ่งที่คิด VS ความเป็นจริง
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูแล้วนะคะชื่อว่า
ช่อง TINTIN ยังครับ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ